คุณย่าสวัสดีครับไม่พอดีคุณย่าน้องฮัทเขายังสาวผมเลยแบบมองข้ามไปไงไม่นึกว่าคุณย่าจะมาวันนี้ อ๋อขอบคุณครับ ในนี้ใครยังสาวอยู่บ้างครับ ฮะสาวไม่กี่คนเองอะไม่มีใครยอมรับ ครับผม ต้องบอกว่าที่นี่ดีมากๆนะครับสังเกตเก้าอี้ของคุณเองนะฮะทำมาจากกระดาษด้วยถ้าเกิดใครสนใจก็ยกกลับบ้านได้เลยล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมโอเคครับวันนี้เราบอกว่า เพลงช้าเรามีแค่นี้ครับเพราะว่าต่อไปเดี๋ยวผมจะเชิญน้องชายผมขึ้นมาครับแล้วเราจะมาสนุกด้วยกันนะขอเสียงให้ฮัทหน่อยครับผม
ไหนเมื่อกี้ใครมานะเมื่อกี้พูดถึงใครนะ
นี่ไงพ่อคุณย่าคุณน้องสาวคุณมาหมดเลย
อยู่ตรงไหนอะอ๋อ
นี่ไงโอ้ คุณย่าครับรับผมแทนดีกว่าครับผมเอาผมเป็นหลานแทน
ขอโทษ โทษทีครับ มานานยังครับ ล้อเล่นล้อเล่น
โอเค
เห็นอยู่
ครับผมอย่างที่รู้นะครับวันนี้นะฮะเรามาในงานนะครับเปิดตัวแคมเปญนะฮะ
ครับ
ใช่ครับเป็นแคมเปญของปั๊มเชลนะครับผมชื่อ Shell FuelSave นะครับ Shell FuelSave ก็คือเป็นน้ำมันชนิดใหม่ครับผมใช่ครับซึ่งเขาชื่อคอนเซ็ปต์เขาเต็มๆเนี่ยชื่อว่า
ใช่แล้ว
Target 1 Million
1 million
ใช่ครับอย่างที่เราเชิญชวนกันเมื่อกี้นะฮะก็คือเราจะมีเกมเป็นเกมออนไลน์
ออนไลน์ตัวใหม่เลย
ตัวใหม่ครับก็คือเกมนี้นะฮะเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะรู้วิธีในการประหยัดพลังงานน้ำมันเนี่ยยังไงเวลาเราขับรถ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการบอกวิธีต่างๆนะครับว่าวิธีต่างๆที่จะทำให้การขับรถของเราเนี่ยประหยัดที่สุดเป็นยังไง
ใช่
และเกมมันสนุกตรงนี้ครับก็คือก่อนนะครับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมออนไลน์ที่แบบว่าออนไลน์ทั้งหมด 16 ประเทศ
ทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ
ทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
16 ประเทศทั่วโลก
ทั่วโลกก็คือมันจะเป็นการว่าเราขับรถเนี่ยเราต้องจำกัดความเร็วของเราเองขับไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นระยะทางประมาณหนึ่งแล้วพอถึงช่วงของปั๊มเนี่ยก็คือเราจะได้คะแนน
ถูกต้อง
ใช่ครับและคะแนนตรงนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าไปอยู่ในสถิติของโลกด้วย
ถูกต้องเลย
เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับก็อย่าลืมเล่นกันนะฮะอย่างที่บอกว่า
อยากจะให้มาเป็นให้คนไทยเนี่ยได้ที่หนึ่งของโลกเลย
ใช่เพราะว่าตอนนี้ที่เราเปิดดูสถิติคนไทยยังไม่ได้อันดับเนาะใช่ครับเพราะฉะนั้นฮะมาช่วยกันครับช่วยกันสร้างสถิติให้กับประเทศไทยของเรา
ยัง ครับผม หลายคนฟังก็สนใจอยากจะมาลองเล่นดูมีให้ลงทะเบียนตอนนี้เล่นตอนนี้เลยครับ
แหมดูจริงจัง ใช่เล่นตอนนี้ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ร้องเพลงเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเล่นแข่งกันด้วย
ถูกต้อง
ใช่ครับอันที่จริงเมื่อกี้ก็ลองแข่งกันมาแล้วครับผมก็อย่างบอกเนาะก็เห็นน้องเขาบอกว่าเป็นเด็กผมก็เลยยอมให้ก่อนแต่อยู่บนเวที ก็ยอมให้ก่อน คะแนนก็ห่างกันนิดหน่อยประมาณ10,000
ได้
20,000ครับผม
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับผมอย่างที่บอกว่าวันนี้มาสองคนแล้วเดี๋ยวเรามีเพลงสนุกๆให้ฟังนะฮะ
เดี๋ยวพี่เมื่อกี้ผมร้องแล้วรู้สึกว่าเสียงก็เมาอยู่อยากได้กำลังใจครับทั้งแฟนคลับพี่แคนแล้วก็ผมครับ
ครับ ว่า ฮะ
ขอดังให้สนั่นเลยนะครับ1 2 3
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
น่ารักมากครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนครับเมื่อกี้กรีดให้ฮัทคนเดียวหรือกรีดให้ผมด้วย
สองคน
ตอบเสียงเบาจังโอเคครับผมลองฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าครับคิดว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ใคร ยังไม่แก่ก็ลุกขึ้นมาโยกกับเราได้นะจ๊ะ One two one two three ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำ ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ โลกหรือเปล่าเราที่ได้มาเจอ อาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตเขียนไว้นะเราจึงพบกัน Yeah ก็อาจจะเป็นเพราะเรานั้นเคยเป็นคู่ soulmate เป็นเนื้อคู่ กัน โอ้ หรืออาจจะเป็นแค่ความบังเอิญอย่างเดียวเท่านั้นก็ว่ากันไป ด้วยการจะหาความจริง หาอะไรอ้างอิงวุ่นวายสิ่งเดียวที่ฉันจะบอกไป ฉันเป็นสุขใจ ได้รักเธอพร้อมกัน ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำไม่ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ อาจจะเป็นเพราะวันเวลามันช่างเป็นใจดาวก็สวยดี หรืออาจจะเป็นเรื่องความหัวใจผลักดันให้มีกันและกัน ก็บอกเลยไม่รู้จริงๆรักมันมีเหตุผลของมันเมื่อใจสองใจเมื่อเกี่ยวกัน รักและผูกพันถึงหัวใจ พร้อมกันไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำไม่ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ จะบอกไม่แค่อะไรทำไมถ้อยคำที่ลึกซึ้งสรุปเพียงเดียวก็คือว่าฉันรักเธอไม่ว่าจะมีใครๆคนไหนที่สวยและเลิศเลอแต่ถ้าไม่ใช่เธอไม่ได้ใจ ก็ฉันก็รักเธอถึงหัวใจ โอ้โหท่าจบ